สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับวันนี้ก็สิมาคัดนะครับครับ ข้าวส่งนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ พี่น้องครับกับข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญเนาะพี่น้อง ข้าวมันเกี่ยวแก่จัดครับครับแล้วก็บ่มีหญ้าพอเส้นครับพี่น้องคุ้มน้ำได้เนาะใส่น้ำคุ้มได้ครับ หญ้านี่บ่มีพอเส้นเลยครับ หญ้านี่ มาเป่าตะเขารีบออกเนาะพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งเม็ดนะครับ ลักษณะที่เป่าออกแล้วโอ้ยมีแต่เม็ดอ้อยต้อยพี่น้องเบิ่ง มีแต่เม็ดตรงๆโอ้ยสีอ่อนบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ที่เขาเจ้าสั่งมาเนาะครับก็เล่น ผมบ่ได้คัดไว้เด้อครับผมผู้ใดสิเอาก็ จัง จองยังบอกเขามายังสิได้คัดไว้เนาะครับ ผมก็ บ่ได้คัดไว้ให้ผู้ใดสิเอาก็ยังมาคัดออกเนาะมาเป่าเม็ดลีบออกให้ครับ พยายามสิให้ ได้เข้าแต่เม็ดตรงๆเม็ดที่สมบูรณ์ที่สุด ไปนะครับ พี่น้องครับ กับข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญครับพี่น้องครับนี่แหละครับให้เบิ่งเม็ดเนาะ ปีนี้ก็ ท่านได้สรุปรวมยอดดีครับพี่น้อง ก็คาดว่าน่าจะ สองร้อยกว่าอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่ากว่าเท่าใดนะครับเป็นกระสอบเนาะ สองร้อยกว่าแต่ไม่รู้ว่าจะกว่าไปเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ตัดใส่วิธีนะครับเป่านะครับเป่าเขารีบบอกแล้วนะครับอ่า เป็นเป็นลักษณะที่เลยครับก็จะได้เม็ดตรงๆที่แหละแต่ว่าถ้าเขามีหญ้านี่เขาสิมาเป่าสิบ่ได้เด้ครับพี่น้องต้อง ขัดตะแกรงอีกเนาะ อันตัวขัดตะแกรงก็มีอยู่แต่ว่า มันบ่มีหญ้าครับมันมีแต่มันก็มีแต่เขาลีบส่ำนั้น อ่า ก็ได้ก็เลยมาเป่าออกเนาะเป่าเขาลีบออกครับ ใส่วิธีการเป่าเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งเอาให้เบิ่งเม็ดเนาะ อุ้ยคักว่าพี่น้องว่า เป็นข้าวเมล็ดค่อนข้างที่จะยาวนะครับพี่น้องครับเป็นข้าวพื้นนุ่มนะครับอายุเก็บเกี่ยวร้อยสิบวันนะครับพี่น้อง อายุเก็บเกี่ยวร้อยสิบวันนะครับ อ่าฉายากะมะลินาปังเลยก็ว่าได้มีความหอมและก็อ่อนนุ่มนะครับพี่น้อง เป็นข้าวนาปังที่หอมอ่อนนุ่มแล้วกินแซ่บพร้อมครับ อยู่บ้านผมก็กินข้าวนี่เป็นหลักแล้วข้าวมะลินี่บ่ได้ปลูกเลยครับ กินข้าวนาปังนี่แหละกินข้าวนาปังกินข้าวหอมมิ่งขวัญนี่แหละเป็นหลักเลยพี่น้องจะคักบ่คัก บ่ ได้กินข้าวมะลิเลยเพราะว่าข้าวมะลิก็คุณภาพเขาดีว่ามะลิก็ดีครับก็ยอมรับแต่ว่า ผลผลิตมันให้น้อยเนาะพี่น้องเนาะหน้าปีก็ปลูกได้เทียเดียวนะครับ อ่า อันนี้ก็ปีหนึ่งปลูกได้สองเทียสามเทียก็ปลูกได้เนาะอายุร้อยสิบวันผมก็เฮ็ดนาปีหนึ่งเฮ็ดสองเทียแหละครับอ่ะก็ฝากไว้ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจนะครับก็ยังทักเข้ามานะครับกับข้าวเจ้า หอมมิ่งขวัญนี่แหละครับอ่ะให้เบิ้งเม็ดนะครับพี่น้องครับอ่ะก็ฝากไว้ครับผู้ใดอยากได้ก็ยังกิ้งก้างกันเข้ามากับข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญครับ